สวัสดีครับคุณผู้ฟังชาวเล่าเรื่องผี เรื่องที่ผมได้นำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบนบานศาลกล่าว และเกิดได้สิ่งที่ต้องการจากการบนนั้น ทำให้ต้องไปแก้บนนั่นแหละครับ มันจึงเป็นสาเหตุให้ผมต้องพบเจอกับเรื่องที่น่าขนลุกเข้าให้ และเรื่องทั้งหมดก็มีดังนี้ครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้ว สมัยที่ผมยังเรียนอยู่มหาลัยปี 4อันที่จริงผมเป็นคนภาคกลางนะครับ แต่ชีวิตจับพลัดจับผลูไปสอบติดมหาลัยทางภาคอีสาน พ่อกับแม่จึงส่งผมไปเรียนที่นั่น โดยให้อาศัยอยู่กับน้าที่ไปทำงานในจังหวัดนั้นพอดี น้าของผมชื่อเทิดครับ แกเปิดบริษัททำอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง กิจการของแกก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก เป็นทีมงานเล็กๆกับลูกน้องของแกอีก 5-6 คน งานที่ได้รับจะเป็นการสร้างบ้านให้ชาวบ้านทั่วไปซะส่วนใหญ่ รายได้จึงมีพอประมาณไม่ได้ร่ำรวยอะไร และเพราะอย่างนี้นี่เองน้าเทิดแกจึงชอบเสี่ยงดวงโดยการซื้อลอตเตอรี่ แกบอกกับผมว่าชีวิตของเรามันไม่แน่นอน วันใดวันหนึ่งอาจฟลุกเป็นเศรษฐีขึ้นมาก็ได้ ซึ่งนอกจากแกจะซื้อลอตเตอรี่เป็นประจำทุกงวดแล้ว สิ่งหนึ่งที่แกมักจะทำคู่กันเสมอ นั่นก็คือการบนบานศาลกล่าวครับ ตรงพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยนั้น จะมีศาลอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมด ซึ่งน้าเทิดแกก็ไปบนซะทุกที่และก็ไปทุกงวดด้วย ทั้งที่ไม่เคยถูกลอตเตอรี่มาทั้งชีวิตเลยก็ตาม แล้วพักหลังๆมานี้แกเริ่มถลำลึก ถึงกับไปบนตามศาลเก่าข้างทางบ้างตามต้นไม้แปลกๆบ้าง จนในที่สุดเมื่อถึงวันที่16ของเดือนพฤษภาคมซึ่งผมยังจำเดือนนั้นได้ดี ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นสำหรับผม แต่เป็นเรื่องที่คาดหวังในทุกๆเดือนของน้าเทิด เพราะปรากฏว่าแกถูกลอตเตอรี่เข้าจริงๆ ถึงจะไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่แกก็ได้มาหลายแสนบาทครับ แล้วเย็นวันนั้น แกก็พาผมไปเลี้ยงข้าวจนพุงกาง ต่อด้วยการไปเดินเที่ยวห้างซื้อของติดไม้ติดมือกลับมาบ้านเต็มไปหมด ซึ่งดูแล้วก็หมดไปเป็นหมื่นอยู่เหมือนกัน แต่น้าของผมยังร้องเพลงเดินเข้าบ้านได้อย่างสบายใจ จนเมื่อถึงกลางคืนก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น ช่วงนั้นน่าจะเป็นเวลา ตีหนึ่ง แล้ว ผมได้ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ หลังจากทำธุระเสร็จเรียบร้อยและกำลังเดินกลับมาจะเข้าห้อง ผมก็เห็นเงาของคนมายืนนิ่งๆอยู่ที่หน้าประตูห้องนอนของน้าเทิด ซึ่งห้องของแกจะอยู่ติดกับห้องของผม แวบแรกที่เห็นแค่ด้านหลัง ผมก็คิดว่าเป็นน้าเทิดนั่นแหละครับ แต่ก็สงสัยอยู่ว่าแกมายืนทำอะไรอยู่ที่หน้าประตู ผมจึงลองเรียกแกดู น้านะ ปรากฏว่าแกไม่ตอบครับ ด้วยความที่ตอนนั้นมันมืดสลัว เห็นเพียงแค่เงาด้านหลังเท่านั้น ผมจึงเดินเข้าไปใกล้อีก แต่พอเดินเข้าไปถึงหน้าประตู คนที่ผมคิดว่าเป็นน้าเทิดก็หายไปจากตรงนั้นแล้ว ผมถึงกับยืนงงไปครู่ใหญ่เลยทีเดียว สุดท้าย จึงได้แต่คิดว่าคงตาฝาดไปเอง แล้วก็กลับเข้าห้องไปนอนต่อ วันต่อมาหลังจากเลิกเรียน พอผมกลับมาที่บ้าน ก็มาเจอน้าเทิดกำลังนั่งเกาหัวแกรกๆทำหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน ผมจึงถามแกไปแบบทีเล่นทีจริง คนถูกหวยเขาเครียดกันขนาดนี้เลยเหรอนะ น้าเทิดหันมามองผมด้วยสีหน้าจริงจังแล้วก็พูดตอบกลับมา เครียดสิวะ ไม่รู้ว่าไปบนที่ไหนไว้บ้าง จะไปแก้บนก็ไปไม่ถูก ผมนี่ถึงกับร้องอ้าวออกมาเลยครับ แต่เรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่โตอะไร ผมเลยลองเสนอน้าไป ว่าในเมื่อไม่รู้ว่าบนไว้ที่ไหนบ้าง ก็ไปแก้บนมันทุกที่เลยดีไหม สุดท้ายแกก็ทำตามที่ผมบอกครับ จากนั้นเราก็ตะเวนซื้อหัวหมูและเครื่องเซ่นไหว้ ไปถวายตามศาลต่างๆซึ่งก็หมดเงินไปเยอะเหมือนกัน ผมถามน้าว่าน้าไปบนหัวหมูไว้หรือยังไง ทำไมถึงซื้อแต่หัวหมูให้ทุกที่เลย แล้วน้าแกก็ตอบครับ นี่ น้าจะเล่าอะไรให้ฟัง จากนั้นแกก็เล่าให้ผมฟัง ว่าเมื่อคืนแกฝันเห็นผู้ชายสวมเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆมายืนอยู่ข้างเตียง เขาถลึงตามองน้าพร้อมกับพูดออกมา กูอยากกินหัวหมู มึงอย่าลืมที่สัญญาไว้ เพียงเท่านี้น้าก็ตื่นเลยครับ เหงื่อหน้าผากนี่แตกเป็นเม็ดๆเพราะรู้สึกเหมือนความจริงมาก ซึ่งจะว่าไปแล้ว มันก็ตรงกับที่ผมเห็นเงาผู้ชายมายืนอยู่หน้าห้องแกเหมือนกัน แต่ผมยังไม่ได้บอกแกเพราะเดี๋ยวแกจะกลัวไปมากกว่าเดิมครับ หลังจากที่เราแก้บนกันเรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาที่บ้าน แต่ดูท่าทางน้าเทิดยังรู้สึกไม่สบายใจ ผมจึงถามว่ามีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่า น้าบอกว่ารู้สึกแปลกๆบางอย่าง แกบอกว่าเหมือนต้องทำอะไรสักอย่าง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำอะไร จนตัวเองสับสนไปหมด แล้วคืนนั้นนั่นเองในช่วงเวลากลางดึก จู่ๆน้าเทิดก็วิ่งมาทุบประตูห้องเรียกผม จนผมสะดุ้งตื่นรีบลุกไปเปิดประตูให้ ทันทีที่เปิดประตูแกก็พูดด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนกครับ น่ากลัวชิบหาย คืนนี้ขอนอนด้วยนะ เพียงแค่นั้น ผมก็เดาได้ทันทีเลยครับว่าแกเจออะไรมา แล้วคืนนั้นผมก็ไม่กล้าถามอะไรแกเลย รอจนถึงเช้าจนแสงอาทิตย์ส่องหน้านั่นแหละ ผมถึงถามว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น แกเล่าให้ผมฟังครับ ว่าเมื่อคืนขณะที่นอนหลับอยู่นั้น จู่ๆก็ตื่นมาเพราะรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ค่อยออก บรรยากาศในห้องมันอบอ้าวผิดปกติ ทั้งที่เปิดหน้าต่างรับลมอยู่แท้ๆแกนอนพลิกตัวไปมาอยู่หลายรอบจนเหงื่อเริ่มซึมแผ่นหลัง กระทั่งจังหวะที่พลิกตัวรอบสุดท้าย ขาแกก็ไปเตะโดนอะไรสักอย่างตรงปลายเตียง ลักษณะเป็นท่อนกึ่งนุ่มกึ่งแข็งและเย็นด้วย วินาทีนั้น หัวใจของแกก็เต้นแรงขึ้นมา แต่เพราะความสงสัยว่ามันคืออะไรกัน แกจึงค่อยๆยันตัวลุกขึ้น แล้วมองไปยังปลายเตียง แล้วภาพที่เห็นนั้นก็ทำเอาแกแทบช็อก เพราะมันเป็นท่อนแขนของผู้ชายสองข้าง ที่ล้วงขึ้นมาจากใต้เตียงประมาณครึ่งท่อน พาดไว้บนเตียงเหมือนกับกำลังจะจับเท้าแก พอเห็นเพียงเท่านั้นแกก็ผงะถอยหนี แล้วตัดสินใจกระโดดลงจากเตียงวิ่งมาหาผมทันที หลังจากเล่าจบ ผมเลยถามว่าน้าคิดว่านั่นเป็นผีผู้ชายที่ได้เจอเมื่อวันก่อนไหม แกตอบว่าน่าจะใช่คนเดียวกัน และไม่รู้ว่าเขายังต้องการอะไรอีกกันแน่ เรื่องนี้จึงคิดว่าค่อยไปเล่าให้ลูกน้องที่ทำงานด้วยกันฟังอีกทีเผื่อพวกเขาจะช่วยได้ จากนั้นแกก็ออกไปทำงานส่วนผมก็ไปเรียนครับ จนถึงเวลาเย็นและกลับมาที่บ้าน น้าก็รู้แล้วว่าผีผู้ชายคนนั้นเป็นใครและต้องการอะไรจากน้า ซึ่งเรื่องราวทั้งหมด ลูกน้องของแกเป็นคนเล่าให้ฟังครับ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา บนถนนเส้นหนึ่งที่ไม่ไกลจากบ้านของเรา ได้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกัน ทำให้ครอบครัวที่นั่งมาด้วยของทั้งสองคันเสียชีวิตทั้งหมด โดยลูกน้องของแกจำได้ ว่าคนขับมีรูปพรรณสันฐานเหมือนผีที่น้าของผมเล่าให้ฟังเลยครับ แล้วน้าเองก็เพิ่งจำได้ ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป น้าผมที่ไปตระเวนบนบานตามที่ต่างๆได้บังเอิญขับรถผ่านไปแถวนั้น แล้วแกก็เหลือบไปเห็นศาลหลังหนึ่งตั้งอยู่ณจุดที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นศาลที่ญาติของผู้ตายได้นำมาตั้งไว้ แกเกิดความรู้สึกแปลกๆกับศาลหลังนั้น ก็เลยยกมือขึ้นไหว้พร้อมอธิษฐานให้ถูกลอตเตอรี่ และสัญญาว่าถ้าถูกจะกลับมาถวายของเซ่นไหว้ แต่พอเวลาผ่านไปแกก็ลืมไปเลย จนเป็นเหตุให้เขาต้องมาตามทวงสัญญา เมื่อรู้อย่างนั้นแล้ว น้าจึงพาผมไปซื้อของที่จะไปเซ่นไหว้ ซึ่งก็จัดชุดใหญ่เลยครับ เพราะจากที่ลูกน้องของแกเล่าให้ฟัง มันไม่ได้มีแค่ผีผู้ชายคนนั้น ยังมีครอบครัวของเขาและวิญญาณอื่นๆอีกด้วย แกเลยเตรียมของเซ่นไหว้ให้กับทุกดวงวิญญาณไปเลย เพราะเดี๋ยวคนที่ไม่ได้จะกลับมาทวงอีก เมื่อซื้อของมาเยอะพอสมควรแล้ว น้าบอกว่าเราต้องทำให้มันดีๆ อาหารคาวหวานที่จะนำไปเซ่นไหว้ ก็ต้องใส่ถ้วยใส่จานให้เรียบร้อยเพื่อตอบแทนให้สมกับสิ่งที่เราได้มา เพราะว่าอย่างนั้น ก็เลยพากันไปยืมถ้วยยืมจานจากวัดใกล้ๆซึ่งหลวงพ่อก็เมตตาให้ยืมโดยที่ไม่ว่าอะไร จากนั้นก็ขับรถไปยังจุดที่เกิดอุบัติเหตุนั้น มันเป็นถนนที่ค่อนข้างเปลี่ยวครับ แทบไม่ค่อยมีบ้านคนอยู่เลย มีแต่ป่าดงพงหญ้าและไร่นาของชาวบ้าน เมื่อไปถึงตรงนั้นก็ใกล้ค่ำเข้าไปแล้ว เรารีบจัดแจงของเซ่นไหว้ต่างๆจนเรียบร้อย แล้วช่วยกันยกไปวางไว้ใกล้ๆกับศาล ต่อมาก็จุดธูปหนึ่งดอกและพูดออกมาครับ สิ่งใดที่ผมเคยบนบานไว้ บัดนี้ผมได้กลับมาทำตามสัญญาแล้วนะครับ พูดจบแกก็ปักธูปลงบนหัวหมู ผมถามน้าว่าเราจะกลับกันเลยไหม แต่น้าบอกว่าต้องรอให้ทุกอย่างเสร็จก่อนเพราะต้องเอาถ้วยจานกลับไปคืนที่วัด จากนั้นเราต่างคนต่างก็นั่งเล่นโทรศัพท์รอกันอยู่ในรถ ซึ่งห่างจากศาลนั้นมาพอสมควร ระหว่างนั้น ผมเห็นฝูงหมาเกือบ 5-6 ตัวมาจากไหนก็ไม่รู้พากันเดินมาทางศาล ซึ่งพวกมันคงจะเห็นของกินแล้วจะเข้าไปแย่งกินกัน ทว่าจู่ๆพอหมาเดินเข้าไปใกล้ พวกมันก็หยุดชะงัก และเห่ากันโชคใส่ศาลอย่างแปลกประหลาด เท่านั้นยังไม่พอครับ บางตัวก็เห่าไปด้วยเดินวนรอบศาลไปด้วย ทำท่าทางยึกยัก เหมือนจะเข้าไปใกล้แต่ก็ไม่กล้าเหมือนกับว่าพวกมันเห็นอะไรบางอย่าง ผมกับน้าที่เห็นดังนั้นก็แปลกใจ แต่ไม่กล้าลงจากรถไปไล่พวกมันเพราะกลัวจะโดนกัดจึงดูท่าทีไปก่อน สุดท้ายไม่นาน พวกมันก็พากันถอยออกไปจากตรงนั้นแล้วก็เดินไปทางอื่นปล่อยของเซ่นไหว้ไว้อยู่ที่เดิม จังหวะนั้น ผมถามน้าว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีพอเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว แล้วน้าก็ตอบชวนให้โมโห ว่าไม่รู้เหมือนกัน ผมร้องอ้าวออกมาและบอกว่าถ้าอย่างนั้นคงจะเก็บได้แล้วมั้ง เราจะได้กลับกันสักที แต่น้าเทิดกลับบอกว่าขอรออีกหน่อย รอสัก3 ทุ่มแล้วค่อยกลับกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำให้มันดีที่สุดไปเลยแกว่าอย่างนั้นครับ ผมก็เลยไม่รู้จะว่ายังไง จนเวลาค่ำมืดเต็มที จากอากาศที่เย็นสบายก็หนาวขึ้นมาเสียอย่างนั้น รถราที่เคยวิ่งสวนไปสวนมาก็หายไปหมด ทำให้บรรยากาศบนถนนเส้นนั้นยิ่งเงียบและวังเวงเข้าไปอีก เสียงป่าหญ้าตามข้างทางก็ไหวไปตามแรงลมพัด ดังแสกสากพาให้ชวนขนลุกไปหมด เราสองคนน้าหลานก็นั่งอยู่ในบรรยากาศที่น่ากลัวแบบนั้นยาวไปจนถึง3 ทุ่ม และผมก็รีบสะกิดบอกน้าทันทีว่าได้เวลากลับแล้ว ณเทิดมองนาฬิกาจากโทรศัพท์ให้แน่ใจอีกครั้งและชวนผมลงจากรถไปเก็บถ้วยกัน เราสองคนเดินฝ่าลมหนาวตรงเข้าไปที่ศาลซึ่งที่ตรงนั้นก็มืดสลัว เพราะไม่มีแสงไฟจากที่ไหนจะส่องเข้ามาถึงเลยจึงไม่แปลกที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นแถวนี้ พอเราเข้าไปใกล้ ผมก็ได้ยินเสียงกระทบกันของถ้วยและช้อนเบาๆ พร้อมกันนั้นก็เห็นเงาดำๆของคนเกือบ10 คนเห็นจะได้ กำลังนั่งยองๆล้อมถาดของเซ่นไหว้อยู่ ผมกะจะดึงมือณเทิดให้หยุดก่อนแต่ก็ไม่ทันแล้วครับณเทิดเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปตรงนั้น ซึ่งเหมือนว่าแกจะไม่เห็นอะไรเหมือนกับที่ผมเห็น และทันใดนั้นเอง เงาคนที่ว่าก็พากันลุกหนีเข้าไปในป่าหลังศาล ทว่าสิ่งที่ทำให้ผมตะลึงจนตาค้างไปเลย ก็คือพวกเขาที่วิ่งหนีไปนั้น บางคนก็แขนหายไปข้างหนึ่ง บางคนก็ไม่มีหัว บางคนตัวขาดครึ่งแต่ละคนไม่สมประกอบทั้งนั้น และเพียงแวบเดียวไม่นาน พวกเขาก็หายไปจากตรงนั้นเลยครับ ส่วนผมเองยังตะลึงตาค้างแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยณเทิดนั่งเก็บถ้วยจานอย่างสบายใจ โดยไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง แถมยังบอกให้ผมเข้าไปเก็บช่วยด้วย แต่ผมไม่กล้าเข้าไปเลยวิ่งกลับไปรอน้าที่รถแทน พอน้ากลับมาที่รถ ก็บ่นให้ผมยกใหญ่ ว่าทำไมไม่ไปช่วยกันเก็บจาน แต่ผมก็นั่งนิ่งไม่กล้าพูดอะไรสักคำจนถึงที่บ้านเลยครับ วันต่อมาเราก็เอาถ้วยจานที่ยืมมาไปคืนที่วัด แล้วผมก็เล่าเรื่องที่เจอให้น้าฟัง ณเทิดถึงกับอึ้งไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นมาน้าแกก็ไม่เจออะไรอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวของผมกับน้านะครับ ถ้าไม่อยากเจอดีเหมือนกันกับผม สัญญาอะไรกับใครไว้ก็ต้องทำให้ได้นะครับ สวัสดีครับ